ด่านที่นี่แล้วเหรอ เป็นด่านที่ใครแม่งเทพเหมยนี่คือแบบที่บ้านเช่าบ้านผมเองครับ ใครแม่งเทพเหมยนี่คือแบบตรงกลางอ่ะ ต้มจึมปูจีเจ้าปึ้มจบเลยกูหน้าสั่นแข็งทั้งทีม
Stick together. We will complete our mission.
ไม่ได้ไปเล่นในนี่เลยเบ็ดแอนโซนี้ไม่ได้เข้าเลย
กูไม่ได้เข้าเลย
วันนี้ตื่นมาสี่โมง
โอ้โหมึงนอนกี่โมงเนี่ยไอ้สัตว์นอนตีสี่ไงวะ
เกือบเกือบจุดจุดไปเยอะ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 
ไอ้เหี้ยแย่งเลือกกูอีก
จุดไปเยอะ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 ตัวอะไรเนี่ยเพราะไอเกนจิไอเกนจิเมน
ยิงก็ไม่โดนไอ้เหี้ยงงดิ อ้าวตายพี่ไม่เล่นตัวอื่นเหรอครับ ก็เล่นตัวที่มันทำให้ทีมชนะเดี๋ยวครับ เล่นตัวที่เองว่าเล่นเล่นแล้วมั่นใจว่าแบบทำหน้าที่ได้ดีที่สุดนะประมาณนั้นมึงไปไหน <laughs> โคตรไกลเลย
แม่งโดนเฉือน
มึงจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อ่านพอดีเลยครับหน้าสั่นเลยทีเดียวพี่ก้องเล่นเกนจิให้ดูหน่อยโดเนทมาเดโดเนทมาเดี๋ยวเล่นอ๋อไม่เจอตัว
ใคร donate มาแล้วบอกให้ทำอะไรทำหมดใช่ไหม
เออโดเนทมาแล้วก็บอกว่าพี่เล่นเกนจินะครับเดี๋ยวเล่นเลยโอเคปะ
donate เอ้ย donate มาแล้วบอกพี่เล่นซิเมต้าหน่อยครับ
อีสัตว์
แล้วแล้วบอกพี่เล่นซิเมต้าในหมดแรงหน่อยครับผมก็จะออกจากปาร์ตี้
อุ้ยเฮียเอ้ย
ดีนะดับเบิลบีไว้ก่อน
บุ้ม แล้วโดนอะไรวะ เอาอันนาอันนาอันนา
โดนเพื่อโดนป้าฆ่า เจ็ดหกผู้โหดเฮียมต้องมาปล่อยให้ป้า
ไอ้เฮียอันนา อันนาแม่งอยู่แบบเอ้ากูงงเลยเอาอันนาอยู่ตรงนี้เหรอ
I'm not a young man anymore.
บอสซ่าแปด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 ก็มาว่ะไอ้สัตว์ น่ารำคาญอีสัตว์เลือดกู
Patched up.
แห้งไปสัตว์
เมื่อกี้พี่ก้องผมไปไล่ไล่ฮาร์ดมาวนวนรอบแมปอ่ะมันก็วิ่งตามผมแล้วผมก็สปีนหนี แล้วเหลือมันก็มันก็ไม่ไล่ผมแล้วทีนี้มันโดนตาเลียดูดปุ๊บแล้วผมก็ฆ่ามัน
โดเนท โคตรสุดเทพไฮอะ
พี่คล่อง
นั่นโดนัทไฮ จริงๆทำไมเอช
คือ
ไอ ไม่อ่านฮิวะเฮียฮิพี่ก้อง <laughs> กูก็ตอบฮิ เอฟ ซี ไงพี่
พี่
อ๋อโคตร
พี่พี่ก้อง
เอฟซีนะ พี่ก้อง is what เฮียงง อ๋อ นี่คนไทยแน่นอน ใช่ สวัสดีครับ
I'm sorry, Ryan. After everything that
ฟิล์ม
ฟรีม
happened, I needed.
<laughs>
โคตรสุด <coughs> เอ้า ยิงฟาลาอยู่ เกนจิก็มา เอ้า
อุ้ยบินบิน
ลายฮาร์ดล่วงไปแล้ว
Knock me down and I'll keep getting back up.
ตาเลียล่วง
อู้ตายสอง ใช่เหรอ ฟาลาเอ็มบอทเหรอ มันเอ็มบอทกันได้เหรอ ฟาลาเนี่ย เอาให้ล่วง เอาให้ล่วง เออ
ถ้ามีฟาลาอินบอร์ดจริงผมก็ว่าน่ากลัวอยู่นะ ยิงที
เอ้า
ยิงทีโดนตัวแบบร้อยยี่สิบ
เฮียกูหาเมื่อกี้ โอ้โห
ไม่ล่วง
เฮียกำลัง I got you in my sight แล้วเมื่อกี้
เอออะไรฮะ เออโดนกิมจิ
Dead yet.
โอ้โอ้โอ้เหยียบไปก่อนเหยียบไปก่อนโอ้ fuck
That's better. I've got you in my sights.
ตอนเรียนไม่ล่วง
มึงเอาตีให้
หาแม่งล่วงไม่ล่วง comeback เดียว you know you know
Heal up here.
นั่นนะโซดุนะพี่เลิกกี่โมงครับ
อยากให้เล่นตัวแลนโดเนทมาครับ
เออไม่ไหวว่ะ ไม่โดเนทมาแม่งเล่นแล้วรู้สึกแบบไม่โอเค
โอ้โหล่ะฮะอันตีแบบหกตัวอีกแล้วนะฮะ คนไหนยืด
โอ้
เขาดูอะไรของเขาอ่ะ
อืมลงไปเจ็ดอ้าวเฮียแล้ว
Much better.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
At ease.
Yeah. <coughs> Stream Twitch ไปครั้งเดียวใช่ครับ <coughs> มีตังโดเนทตอนนี้มีแต่ตัวกับหัวใจให้เธอ <laughs> โอเค Roger.
หายหลายรอบ พี่พี่ก้อง
พี่พี่ก้อง เอ้ยน้องสรุปไอ้น้องพิมพ์เมื่อวันคนไทยเหรอ แต่ตอนแรกไอ้นั่นน่ะคนไทยอยู่คนเดียว
อะไรนะ คนไทยหมดเลยอะ
เหรอ
ไม่เข้าใจนะชื่อพี่ก้องก็บอกอยู่ว่าเป็นตัวจีนเป็นพิมพ์ตัวเค
เขาถามเหรอเขาถามตัวจริงเหรอ
ไม่เขาพิมพ์มาตัวเคเห็นมาหลายคนแล้ว พิมพ์ก็พิมพ์ตัวไฮพี่ก้องตัวเคอะ ชื่อพี่ก้องก็เขียนตัวพีไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยเฮียไรฮาร์ดจะตายแล้ว
ตายแล้วล่ะฮะ
โอ้โหมึง ให้กับทีมคิว ไม่เฮียที่แบบเกือบ อ๋องงดิงงเด้งงเด้
Much better.
มันเข้ามาเข้าข้างหน้ากัน
Everyone, heal up. I've got you in my sights. I love the smell of pulse munitions in the morning.
จะตายห่าแล้วอีสัตว์เอ้ย เอามึงจะพุ่งมาทำไมวะ
Fire.
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ผมใส่หัวร้อนหัวร้อน โอ้ย
Anyone need some healing?
ยูจินมาแล้ว กูโดนอีกโอ้โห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 
ไม่ไหวอ่ะ นาโนบูทอะ
โอ้โหโอ้โห
The fight ain't over yet.
เหนื่อยเลยครับอย่างงี้
My tactical visor is charging.
เมื่อกี้มันก็ปล่อยหมดเลยนี่ปะวะ Hammer Down ด้วย
ก็ ดูนาโนยูจิน ดองเจ็ดหก กับลูซิโอมั้ย น่าจะนะเจ็ดหกลูซิโอ
แต่ลูซิโอไม่ได้ drop นะแต่ว่ามี Hammer Down อ่ะ
I've got you in my sights. I've got you in my sights. Get over here and heal up. Tactical necessity.
โอ้ fuck
I don't quit till the fight's done.
เอาลิงกูโดดไปเลยครับ อือหือหมอรีแล้ว โอ้โห ยูจินฟันกูคนเดียวอีกแล้ว
อยากได้สามศูนย์อ่ะ
ปล่อยอันตีหมดแล้วนี่ <coughs> ยังไงก็ต้องเข้าอ่ะ
My ultimate is charging.
โอ้โห
ต้องเข้าแล้ว โอ้โห Hammer Down อย่างนี้
I've got you in my sights.
โอ้ my god ไอไอไอ ทีมคิว
Score two to one.
อืม ให้ได้ว่าทีมคิวกันเลยทีเดียว
Genji is with you.
Так точно.
Just setting foot here sets my soul at ease.
เล่นมาคีดีไหม ตอนนี้มาคีมันคุมเยอะอยู่อะ
Just this thing can dispense it. You might be fast, Genji, but you ain't faster than
Being enough.
Oh, excuse me.
โอ้ฟัก โอ้โห
เดี๋ยวเดียวลงไหม ไม่ล่วงเหรอ
ไม่ล่วงหรอกมันปีนได้ ตาย
Thought I saw a ghost.
อ้อ เอาตายเฉยเลยเฮียยิงมั่วๆเสือกโดน
Go.
เออโกกูไปอยู่กูไปอยู่ อุ้ยโดนได้ไงอ่ะโอ้โห
งงไหม งงไหม งงเด้งงเด้
ไอ้เหี้ยโดนเฉยเลย
Back into the mix.
โดนได้ไงวะ
Group up here. Group up with me.
Rendezvous at my position.
Pardon me.
You're going to.
อ๋อ
Much better.
โอ้โหไอ้เหี้ย
It's high noon.
โอ้โหแม่งกันวิสุดท้ายพอดีเลย โคตร สุด
Back into the mix. Hold up now.
เว้ยพวกมึงจะจะคอมโบกันหลายรอบแล้วไม่เห็นคอมโบสักทีเลยวะ
Oh, excuse me.
เออันตีซี
มึงไม่ยึดวะจะพุ่งมาทำไม เออ
Quick about it.
แล้วมาเกนจิต้องพุ่งมาขนาดนั้นเลย
ความหิวนี่มันอะไรกัน
It's high noon. Sitting duck. Now hold on.
อ้าว เค โอ เค เอฟ ซี อ้าวสวัสดีครับ เจ็ดหงไม่หนู <laughs> เออเล่นไปแล้วเล่นไปเถอะ <laughs> เฮียละโอ้ โอ้ overtime แล้ว น่าจะไม่ทัน ทำไมกูเลือกเจถงไม่ได้วะ
มีคนหยิบไป
เออ
Score two to two.
Oh yeah. โอ้เย่ <laughs> ขอบคุณนะครับผมสำหรับโดเนทนะครับ Reaper หน่อยหน่อยพี่ตาหน้า ไป ไอสัตว์ ลุยครับสำหรับห้าสิบชูนะครับผมน้องอะไรนุ่นนุ่นอะไรอ่ะนุ่นนบเหรอประมาณนั้นนะครับแต่ฟอร์โดเนทครับผมไงเสียโดเนทเป็นไงล่ะข้อสุดเท่โอ้เย่ <laughs> โอเค
โดนเน็ตปุ๊บเล่นปั๊บ
แต่อันนี้มันเล่นได้อยู่ไง ก็โอเค แต่กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย I need healing ไม่ตายวะไอ้เหี้ย
Anyone want to join me?
สวัสดีน้องไม้ครับผม
ده هيفيدك.
เอ็มทีทางขวานะ
وريهم قوتك. My ultimate is almost ready.
อืม
อืมโคตรสบายเรียกได้ว่า play of the game ผมว่าทำไมอยู่ดีเลื่อนแม่งหายวิญญาณเพียบเลยครับ เพราะว่าฉันคือวิญญาณ อ๋อ มึงจะหิวไปไหนวะ ยูจินแน่นอน
Heal up.
เอาเอาเอาออกมาเต้น
โอ้พาราเหรอ ว่าแล้วเอ้า
โอ้โหกำลังจะ drop
อ้า fuck ได้วะ ถ้าเกนจิเมื่อกี้เกนจิแม่งไม่มีกันนะ ไม่มี reflect นะ เกนจิตายไปแล้วกูอัพเฮียอะไรมึงเข้าไปเลย เออ นั่นแหละ อะไรของมึงอะไรของมึงฮะ อ่าซาเลียตายไปแล้วเรียบร้อยไง พลังแห่ง Reaper <laughs> มันเป็นด่านที่แคบครับ Reaper เล่นได้ครับผมด่านนี้ แต่ถ้าเป็นสองด่านแรกอีกด่านหนึ่งก็โอเคนะแต่อีกด่านไอ้ด่าน ที่ฟาราบินฟรีไม่ควรเอ้าทำไมได้นี่ทำไมนี่ได้วะ จริงๆจริงๆกูว่า ไอ้นี่ควรได้มากกว่าโอ้โหนี่ไง เฟือกฟันถึงนะ จริงๆถ้า เอ่อเรียกว่าไงถ้าเกิด ไอ้นั่นไอ้เทเซอร์ได้นี่แม่งเป็นอะไรที่โคตรเท่อะ โยนระเบิดไปปุ๊บตุ้ม สี่ตัวไอ้เหี้ย ไหนมาดูแรงหน่อยสิ